มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะคะ อันดับแรกเลยที่เราเห็นก็จะมีสปอตไลท์คู่หน้านะคะ แล้วก็กระจังหน้ากับไฟเนี่ยจะแต่งมาใหม่นะคะ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมทั้งชุดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตาไฟนะคะ จะมีเป็นไฟ daylight นะคะ ตรงนี้นะคะ รอบๆเลยนะคะ แต่งมาใหม่รอบวงตรงไฟเลยนะคะ มีอินเตอร์คูลเลอร์นะคะ สีขาว แม็กเดิมนะคะ มีบันไดข้าง มีรอบๆตัวรถนะคะ เป็นสีขาวสวยเลยนะคะ ตัวยางนะคะ จะเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะคะ ตัวนี้ได้เป็นแม็กเดิมนะคะ แต่แค่ทำสีดำนะคะ แต่งดูเท่ๆสปอร์ตสปอร์ตนะคะ ตีโป่ง รอบเป็นสีดำนะคะ เป็นตัว Hilux วี เอ็น Turbo นะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ตรงกระจกมองข้างเนี่ยครอบโครเมียม ด้านในนะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ สี่บาน ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ มีระบบสั่งการด้วยเสียง สามารถควบคุมในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็สามารถรับโทรศัพท์ได้เลยนะคะ แอร์แบ็กคู่นะคะ จะเป็นตรงพวงมาลัย แล้วก็จะเป็นตรงคอนโซลด้านหน้าด้านนี้นะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เป็นจอ ดี วี ดี มี navigator ด้วย ตัวนี้นะคะ นำทางได้ เป็นกล้องถอยหลังนะคะ ชัดเจนนะคะ มุมกล้องถอยหลัง แอร์นะคะ เป็นอนาล็อก แอร์เย็นนะคะ มีรองรับ ยู เอส บี ได้นะคะ ตัวนี้ ไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน กว่ากิโลนะคะ สภาพดีนะคะ เครื่องแน่น เครื่องเงียบมากเลย ตัวเบาะด้านหลังก็กว้างนะคะ ไม่มีตำหนิ ไม่มีขาดนะคะ นี่เลย เพดานไม่มีรอยเจิม ไม่มีเป็นขุยนะคะ สภาพดี ที่เก็บแว่นนะคะ สปริงใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ตัวนี้ ที่บังแดดนะคะ ไม่มีขีดข่วน ไม่มีตำหนินะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องกัน ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ก็จะเป็นโช้คค้ำสองข้างเลยนะคะ ดูตรงคานนะคะ นี่นะคะ คานเดิมนะคะ ตะเข็บรอยเมคองเมคอาร์ตอะไรทุกอย่าง ครบเลยนะคะ กลมสวยเลขตรงคานนี่ชัดเจนนะคะ ตะเข็บ รอยซีลรอยทุกอย่างนะคะ เดิมๆหมดเลย ตัวเครื่องนะ เครื่องสามพันนะคะ ตัวเครื่องดีนะคะ ไม่มีตำหนินะ ดูรอยแต้มเมคอาร์ตโรงงานนะคะ ครบชัดเจนหมดเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ การ service maintenance ปกติเลยนะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ เป็นปี สองพันสิบสาม แท้เลย เดี๋ยวแพ้ให้ดูเพจ นี่นะคะ เพจปี สองพันสิบสาม สภาพรถสวยนะคะ ฝากระโปรงมีฉนวนกันความร้อนเรียบร้อย เดิมๆ ส่วนของด้านหลังนะคะ ไฟท้ายก็จะเป็นรมดำนะคะ สวยงามแต่ง vigo แชมป์นะคะ สามพัน ตัว G นะคะ ตัวท็อปเลย มีกล้องถอยหลังก็จะเป็นตรงนี้นะคะ แล้วก็แม็กไลเนอร์จะเป็นเดิมๆโรงงานเลยนะคะ ของ Toyota เลยออกศูนย์ แล้วก็ไม่มี ไม่มีชนนะ ดูจากตะเข็บได้เลย สภาพดีนะคะ รถไม่เคยบรรทุกหนักเลย เป็นรถใช้งาน ใส่ของบรรทุกของทั่วไปไม่ไม่ได้รถบรรทุกนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะมียางอะไหล่นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ตรงนี้ ด้านข้างก็สวยๆเลยนะคะสำหรับรอบคันตัวรถนะคะ ก็ไม่มีริ้วรอยไม่มีตำหนินะคะ คือรถสภาพสวยเดิมพร้อมใช้นะคะ อาจจะดูแต่งๆเท่ๆมาบ้างนะคะ นี่เลยสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ Toyota Vigo สามพัน ตัว G คันนี้นะคะ สี่ประตูเกียร์ auto ปี สองพันสิบสาม แท้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามแพร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า หนึ่ง แปด สี่ สี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญกดสั่นกระดิ่งติดตามไว้นะคะ ว่าคลิปต่อๆไปแพรจะนำตัวรถคันไหนมารีวิวให้ลูกค้าชมนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณค่ะ